สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเนาะเฮิงๆลงคลิปเทื่อนึงเนาะพี่น้องมื้อนี้อ่อนสิไปอันรอตลาดแลงไปหาซื้ออันห่อข้าวเนาะแหละเนาะเขาจะห่อแล้วเนาะ
ซื้อเครื่องมา
ซื้อเครื่องมาใส่บาตรลงวัดหั่นแหละพี่น้องแล้วก็ซื้อจำพวกห่อข้าวแบบเขาเจ้าห่อแล้วนะพี่น้องเขาเอิ้นหยังห่อข้าวประดับดิน
ห่อข้าวสาก ห่อข้าวประดับ
ข้าวสาก ข้าวประดับดินติ
แม่ห่อข้าวประดับดินห่อข้าวสาก ห่อข้าวประดับดิน
ห่อข้าวประดับดินพอข้าวสากเฮาห่อจังบ่ห่อข้าวประดับดินเอ้ยแหละ
เออ
<laughs> ห่อข้าวประดับดินพี่น้องอ่อนน่ะบ่มีเวลาห่อก็เลยไปซื้อเอาแบบเป็นชุดเขาเจ้าขายแล้วเขาเจ้าสิขายชุดตัวใดเนาะ ได้ยินเขาว่าว่าชุดประมาณห้าสิบหรือสี่สิบประมาณนี้พี่น้องสิไปหาเลาะหาซื้อในตลาดเอาถ้าไผมีเวลาว่างก็ห่อเองก็ได้เด้อพี่น้องเนาะใส่หมากไม้เก้าอย่างบ่แหละเขาจะเวลาเขาจะห่อนะแม่นบ่
ก็จะใส่เออใส่เครื่อง
ใส่เครื่องหมากไม้เก้าอย่างนั่นแหละคือว่า
ใส่เครื่องครบเก้าอย่างครับ
ใส่หยังก็ได้ หรือตหรือตาใส่ตามใจบ่ <laughs> ว่าพี่น้องว่าร้ายบ่มีไผหูเพชรดอกบ่เคยห่อ <laughs> สิไปเลาะซื้อเอาเนาะพี่น้อง มาฮอดตลาดแล้ว ไปเลาะสีเขาไปเลาะเบิ่งเนาะว่ามันสิมีอยู่บ่เนาะพี่น้อง บ่มีก็สิได้หาแบบซื้อหมากไม้แล้วก็ใส่ถุงยางเอาไปยายเอาแล้วพี่น้อง
จะลืมเอา
ยังเขา ลองผมกันบ่ ได้แหละ
ก็จะเฮ็ดแหละถ้าตัวอยากได้เป็นใบตอง
ไปย่างเบิ่งย่างเบิ่งก่อนละย่างมาเบิ่งก็ได้มันบ่เบิดออกมา ฮะ
ออกมาจากสื่อก็ได้
เออ บ่ พี่น้อง คนหลายหลายบอกว่า แบบมื้ออื่นใส่บาตรเขาจะเอามาซื้อเครื่องเลยอันนี้ก็นี่ ได้พี่น้องมีหลายอยู่เวลาจะออกมาจะเลือกซื้อเอาพี่น้อง โอเค โอ้ คนหลายหลาย
ชุดเท่าไหร่ ชุดสี่สิบห้า คนร้ายเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็จะมาซื้อเครื่องมาใส่บาตร
เอาแบบนั้นทางน่ะ
ไปซื้อออกทางนอกก็ได้ติ
ป้าซะ
ข้าวเหมาก็มีเด้อพี่น้อง นี่น้องงัว แม่งแข้ง
คนร้ายอย่างเลย
คนร้ายปะ
ไปซื้อแล้วเราก็ออกเอา
อ่ะ พวกอัว พวกหม่ำ
ซื้อกระเป๋าเงินได้มีเงินใส่อยู่
ซื้อกระเป๋าแล้วบ่มีเงินใส่เด้
ก็มีมันบ่สีดำนั่นน่ะ
ฮะ
ไปไป
มีล่ะ ย่างก่อน
เลาะบ่ไหวว่ะ
คนหลายดู หลายโพดจนแหย่กัน อ้าว
อย่าไปไว้ลาย
อืมพี่น้อง
ใช่
หืม
ห่อแบบนี้งามกว่าใช่เนาะ ตัวนี้งาม
จังว่า ถามมึง
ชุดเท่าไหร่นะ
ปลานิ่นน้อยเด้อทุกคนนะ
สี่สิบพัน
อ่านไหม
อ๋อถูกหน่อย
อ่อนสือเป็นสุดเลยเนาะทุกคน ในป่าก็จะ ยังดีนแดวๆ
นี่น้องบอ สามสิบห้าพัน
ไป ซื้อดอกไม้นะออน ข้างหน้าเด้อ อ่ะ
น้ำยานางเอาอยู่
เออน้ำยะนาง
ผักหอมเธอเด้
เออทางออกก็ได้อย่าเห็นบ่แต่บ่ว่าอันก็ลืมมันดีแล้ว
เจ็ดดาว เอาไหม เอาเดี๋ยวเราเฮือนเฮือนเขาไป
ดอกได้เฮืองกันตามี เอาดอกได้เฮืองก็ได้ซะเอานี่เอาน้ำยะนาง น้ำยะนางทงหนึ่งทงนึงด่ะ
เออก็ได้เลย ต้นกระพัง
ซื้อผักหอมเด้อพี่น้อง
สามพันสองพันหาพร้อมนะ อ้าวก็มาเห็ดกันนั่น
สลัดซื้อผักหอมนะทุกคน สามมัน
มันหน่อยพอบ่ ดูนาเบิ่งเงินไปฝากเอา เท่าไรก็
อ้อนอย่าพาไป ซื้อกอกยาให้อีแม่ก่อน ข้าหมากอกยาเด้ มาใส่ห่อข้าว เท่าเท่าได้น่ะ
เจ็ด เอาบะ เราจะไล่หากันกันนะ
เอา เออ ก็ไปซื้อแอปเปิลเด้ เออพี่น้องแหย่กันได้จักหน่อยนะเพราะว่าคนหลายมื้อนี้ก็จะมาซื้อเครื่องลงวัดลงว่ามื้ออื่นเนาะ มะขามเคย
สไลด์หาซื้อดอกไม้กับซื้อหมากไม้พี่น้องเพื่อสิไปใส่บาตร
โดยเอื้อยโดยโดย เอื้อยอันนั้นสี่สิบให้อายตัดแต่สามสิบห้าเด้อแล้วใครสิแถมนี่ให้มันบ่ได้ โลสามสิบ ไปแรก คอยบ่ฮู้เลยจังหน่อยคนไล่ถึกมันเสียนะกันเอ้ยเอ้ย มันใส่ไปพงไปพันมาเบิ่งดู <laughs> สิบห้าละ โอเค สี่สิบ
อืมไม่หน่อยบ่
เห็นว่าใครพาเขามา ยันน่ะ เปิด ที่ร้านนี้
ปะ
โลหกสิบ
เบิดแล้วบ่เฮ้ย
เอารวมกันนะโดย โลสามสิบ
ก็มาแวะหานซื้อเค้กเนาะสแลสิซื้อไปให้หมู่เพิ่นเนาะ อันนี้ก็เครื่องในกระตาก็เต็มอยู่พี่น้อง
ถ้าว่าจะชื่อเอาแบบตัวแม่ได้หรอ
ไอ้ตัวแม่กับพิงพิง
เอาแบบนี้วะ
เออตัวแม่
แบบเล็กน้อยเอา ก่อนชี้ค่ะ
ห้าสิบห้าพัน สีเหลืองก็งามเลยแหละ อ้าสีเหลืองน่ะ
สิเทไข่โมพี่น้อง
ซื้อมากันอันนี้ซื้อมากระถินซะแหละเพิ่นสิตำข้าวปุ้นพี่น้อง เพิ่นสิตำข้าวปุ้นก็เลยซื้อกระถินมาแล้วก็ซื้อหมักเล่นแล้วก็หมักแอปเปิลเนาะ นี่ พี่น้องอันนี้ออนซื้อห่อเขามันสิเป็นจังซี่พี่น้อง นี่ ข้างในก็สิเป็นจังซี่เนาะอันนี้สูตรออนซื้อสูตรสี่สิบมันมีหลายพี่น้องมีสูตรสี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ หกสิบเนาะแล้วก็ซื้อเป็นแก้วมังกรมา ติดสิ่งติดไว้ไว้พี่น้องเอ้ยแม่ค้านะปงปุ๊บเอาขึ้นปั๊บนั่นแหละ แถมมึงแน่สิบ่ให้มันหนักได้ได้แล้วในขวดมันน่ะ สิบห้าพันพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ นี่เนาะมาตลาดกันแล้วเท่านี้พี่น้อง อ้อนน่ะซื้อแล้วอันนั้นน่ะ มีแต่สไลด์ไปซื้อแอปเปิลมาใส่ ตอนนี้กำลังสิลงมายายห่อข้าวอยู่วัด อันนี้คืออ่อนจะไปซื้อมาจากตลาดมาได้ห่อเอง
อ่ะ งามไว้นั่งนอก
เยอะ
เยอะสิเอา
ก็ไผ่นะมันสิถือพ้นน่ะขีดว่าละ
เอาไฟเจ้าเดี๋ยวพี่น้อง
อ่ะ
ถ้าจะตีก็ถ้าจะตีกองเด้อซ้ำ
โอ้ยจะจะถึงมือ
แต่จะตีมเด้อแต่สามหมูตีมเด้อ
อยู่ไทยคือยังตีสามมาตอนนี้
จังเหาะ
เออ พอดีเฮาอันเนาะพอดีเฮาอันกำลังวางโทรศัพท์กับตึ้งตึ้งตึ้ง
อืม
เรากำลังถ่าย
ตอนนี้ก็ตีสามแล้วพี่น้อง
เอาแม่
ยายห่อข้าว ขณะนี้เป็นเวลาตีสามแล้วนะคะ เขาเจ้าก็สิจูบจูบจูบเทียนบ่ บ่ได้เอาน้ำมาจ้ะ เอาเทียน
เฮ้ยกระพัน
เอาแต่ถูก
อ่ะเขียน
เนี่ย
เดี๋ยวเอาไป
พี่น้อง ฟันกระหอดวับเลยนะ
เอาแต่ถูกมาจ้ะ
เทียนในอีเมลเด้
ฝากนะแม่ฝากสาประตู
ฮะ
ฝากข้างประตู
เออกำลังสิว่าห่อเขาเลย
มา
เอาเทียน
สมองสมองไปหมดแล้ว
เดี๋ยว
ไป
เทียน
ใช่
ไปไปก่อน
ทางจะเด้อพี่น้องเอาไปฮะ เจ้าแม่นั่งธรณี ไปหอดไปถึงนะ
ฝาก ฝากไปนำจากแม่เพิ่นี่
พุญญาท่าแล้วก็พุญญาเพชรแล้วก็มาเอาเด้อพุญญาตายาย
มาสุกุสุก
มาเมื่อทุกคนนั่งเหน็บนั่งเพียง อ้าวอ่ามาเมื่อเนาะ อ่ากลางหา
โอ้ย
ขั้นคืนใต้ถูกนะอย่าไปดอยโลก
พี่น้องสะอ่อนแอนกันแล้วนี่ หากไปน้ำมันหายพ่อหอยพ่อย่าแม่ย่าปุญญาตายายเด้อจ้า
ได้แล้วฮะได้แล้ว เออครับแล้ว
โอ้ฝนตก ไปที่น้ำยาน่ะแม่
เดี๋ยวห้องตัวบริไพ่ออกมาไพ่มาก่อน
อ๋อใครเอื่อยในหน่อยหนึ่ง
ไพ่ออก เออ ไป
พี่น้องเฮาก็ตีกลองดึก พอดีเลยพี่น้องคนเป็นตาย้านคนหลายพี่น้อง แม่ไปซักก็มีคน มันสิยายพี่น้อง อืม อธิษฐานแล้วเนาะอธิษฐานในใจพี่น้อง แล้วก็ใส่กอกยาเนี่ยต่างหากพี่น้อง ไปพี่น้องยายเป็นจุดเป็นจุดไปเนาะ เหลี่ยมนั่นดิ เหลี่ยมยาน เยอะแล้วเยอะ
ตีกองเด้อ
ไปออก มาเด้อเอามากันมา
มันเพียงแค่ค่ะดูเครื่องในองศามีกันโทรุ่นต้องอ่อนลูกแอร์
พ่อแม่
ปูยงพี่เจ้าเลยซื้อนะปูจันทร์มา
มาเอามัด แต่ละคน ลูกหลานมาเอามาหามาเอามา
ก็เลยเลยตีก่อนเด้อเขาขึ้นมือ
เอาจัก
เอาเอาข้างนี้ซะ ตอนนี้ก็ตื่น ตื่นมาอันหนึ่งเขาเนาะพี่น้องหนึ่งเขาไว้ลงไปใส่บาตรเนาะ ถ้าก็ตื่นพี่น้อง เดี๋ยวนอนอยู่บอกชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเอ้ยตื่นลงไปยายห่อเขาเนาะพี่น้องเนาะอ่อนน่ะซื้อมา ซื้อเป็นสุดก็คือสี่สิบห้าพันมันก็สิมีหลายแบบเลยพี่น้องแล้วแต่เราสิเลือกซื้อมันก็อ่อนเห็นเขาเจ้าเฮ็ดขายหลายอยู่เด้อแหละพี่น้อง บางเทื่อบางอันก็สุดหกสิบ สามสิบ เจ็ดสิบประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้อ่อนก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อถ้ามักก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กำลังใจอ่อนเด้อเพื่อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อ่อนขอไปหาเฮ็ดเวียกล้างหน้าล้างหน้าอาบน้ำแต่งเครื่องไปใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะพบกันในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้า